เอาละครับตอนนี้ช่างนะครับถอดคอออกมาแล้วนะครับนี่ กรวยก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ ช่างบอกจะลองสูตรใหม่นะ มันจะหอนหรือเปล่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนไหนยัดเข้าไปตรงไหน ตรงนี้นะ อันนี้เป็นเลสเนาะ
เลด
เดี๋ยวเราจะลองกับ กรวยเหล็กนะครับกรวยเหล็กเราเคยลองแล้วครับมันแหลมเสียงมันแหลม
ไม่อันนั้นเราเอาเต็มเข้าในไง
ฮะ บอก
อันนี้ลองเรา ลองดู
อ๋อลองก่อนลองก่อนอ่ะได้จัดไป
แต่มายกลองจอยเชื่อมข้างคานจำตั้ง บาทหน่อยอัดแล้วก็ค่อยอัดลากยาว เต้เพิ่มลากยาว
เดี๋ยวค่อยเสร็จงานก่อนค่อยเก็บ
มันก็นี่มา
360ก็มาทำ ราวไฟ
บาท อันนี้ทุกเดือน
โอ้เขามีป้ายแล้วนี่เขาทำป้ายแล้วเดี๋ยวโอ้มีรถดินด่วนอยู่ด้วยนั่น รถใครอีก รถเสเชน ไปไปมาๆก็ทั้งวันครับ เจ้ายักษ์เรา ช่างเอ๋วมา remap นะครับนี่
ตอนอยู่ใกล้พี่ก็ไม่นี่เนาะ
remap ดราก้อนครับ <laughs> หยอกหยอก อันนี้มาเดินสายไฟอะไรครับนี่
อืม สายไฟเตรครับ
อ๋อแตร จ้อยกระนุยมินัวปลายี่ ตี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 
ฮะ
เอามาดูกรวยของเราอันนี้ลองก่อนมันจะดังหรือเปล่า นี่ บานก่อนบานก่อน หาย อันนี้สั้นเหรอ
ก่อน
ต้องแต้มติดนะครับ
ฮะ ไฟเอ้ย โอ้ยดู
เอาไปลองดูครับ
วัด ฮะ ถอดทำไม ไปนั่นเลย
เอาเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูครับ
อ้ำ
เก็บกล่องคืน ถ้าไม่ดังนี่ต้องเปลี่ยนเป็นเหล็ก
ดังขึ้น
ไม่มันดังอยู่แต่มันเสียงมันจะออกแหลมเหมือนเดิมไหมล่ะ
อันนี้มันสั้นหรอกน่าใหญ่ไปเลย ลองดูก่อนลอง
เอาลองดูดิ
ต้องวิ่งเนาะ
มันไม่อ่อนยาวอ่ะ
ดังกว่าเดิมอยู่
ฮะ
ดังกว่าเดิมอยู่
เนี่ย
ตอนไปเดิมมันยังดะเราเบิ้ลมันไม่ดังขนาดนี้มัน ตอนเองดะชุดมุนเองต้องวิ่งลงมันเองมันเบิ้ลลงอันนี้เบิ้ลลง
ใช่
เบิ้ลมันดังเลยนี่
เอามาฟังยันมาหอนหอหน่อยหอนหน่อยเร็ว โอ้ ออดไป โอ้ โอ้ อู้หอนไหวยักษ์อีก
ดังดีเลยวะ
อู้ เออเนาะ
อันนี้ขนาด
แหม
ยังไม่ได้ใส่ปลายได้ดิ
โอ้ดังดีว่ะ ไม่มันต้องขับถึงจะดัง
เออถ้าตอนเบิ้ลมันไม่ดัง
เออ
แค่3,000เอง
ก็เดี๋ยวรอฟังเสียงตอนใส่ปลายอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลาย
นี่ยังไม่ได้เชื่อมเลยนะนี่คือเลย เชื่อมไปมันกำลังกันนี่ ได้แจ้มันไม่ต้องกลัวร้อนแบบ
นะ
ครับแต่ถ้าเรายัดเหมือนตะโกน มีสิทธิ์ร้อนนิดนึงครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องกลัวร้อนเลย
เอาเดี๋ยว ติดตั้ง คออ่อนครับ ไม่ใส่ไม่ได้ครับ ข้อชอบขาด นี่ครับคอของเราคอสั้นครับใส่คอยาวไม่ได้ มันต่างกันยังไงคอสั้นคอยาว
ถ้ายาวมันดิ้นดีกว่าเนาะ
โอ้เนี่ย
อันนี้มันดิ้นได้น้อยกว่า
อ๋อมันดิ้นได้น้อยกว่า
ครับ รู้ว่าเป็นคู่มันอ่ะ
ตกเขียนแบบไว้เลยครับนี่ มาดูฝีมือการเชื่อมหน่อย โอ้ CO2 ตัวนี้
ไม่ใช่ไง
นี่
ตู้เล็ก
แต่นี่ตู้เล็กครับไม่ใช้น้ำยา โอเค
โอ้
มันไม่ต้องใช้น้ำยาบ่
ดี
ฮะ
ตัวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้น้ำยาใช้แต่เส้น ขนมจีนแมว
ตัวอีกจุด
อ่ะมาดู เราต้องซ่อมหลายจุดเลยครับ อันนี้ไปลุยงานมาจากดงรัก <laughs> บาดเจ็บ บาดเจ็บ ต้องทำให้อยู่สภาพเดิมครับ ตรงนี้เราก็ เชื่อมเต็มเรียบร้อยครับนี่ โอ้วันนี้ได้ลูกมือมาโอ้โห นี่ครับ
พ่อมือ
ฮะ
พ่อมือแต่ว่าลูกเรียกลูกได้ไงอ่ะ
โอ้นี่ โอ้ครับ ข้อมือ
แล้วเดินหลบออกทำไม กลัวควันบ่
อุ้ยนอนไม่หลับเลยแหละเนี่ย นี่เราเชื่อมเสร็จแล้วครับ เตรียมประกอบ
ก็พ่วงเรา
นี่ครับ กรวยนี่เชื่อมเต็มแล้วเนาะ
ครับผม
รอบนี้หอน
หอน
หอนจัด เอ้า รอบนี้ท่อไม่น่าจะขาดเนาะ
เฮ้ยเป๊ะเลยค่ะ
อุ๊เป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะเลย
แจ๋ว จอยอเลยครับช่างเจ จอยออย่างเดียวครับ
เชิบเชิบยาวไป
อันนี้เชื่อมแก๊สป่ะ
เก็บ
เดี๋ยวอาร์กอนเดี๋ยวแก๊สเดี๋ยว CO2 ครับปูนี้
เชื่อมแล้วไฟดับเคยมีไหม
นี่ครับ รถเสียนหนึ่งครับ
ลิงครับลิง
บิดเข้าดิ
ลิงมาแกล้งเราอีกแล้ว
ฮะ
เอา เตรียมตัวฟังครับความหอน <laughs> เก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเสร็จแล้วครับ
เสียดึงไม่ไหว
โอ้กำลังเราเต้นหน้าถ้าดึงไม่ไหว
หมดกำลังเลยช่วงนี้
นัดอ่ะ
เอ้าใส่อ่อนเป๊ะหน่อย
ล็อกเลย ใส่แบตใส่กล่อง
ถอดเข้าถอดออกจนสึกหมดแล้วเสีย
นี่
ลง
ไม่ต้องถอดก็ได้มั้งเนาะ ร้อนไหม
ถอดจนสึกเหมือนเจ้าของรถนั่นแหละ
บวชจนสึก
บวชจนสึก
โอ้เดือดเตะอีกแล้วไอ้เหล็กนี่นี่
นี่เหล็กช่างเอี่ยวนี่หลายคนแล้วนะนี่
โอ้
เฮ้ยเย็นนี้เก็บเลยนะเย็นเนี้ย
จะเอาไปขายของเก่า
ไปขายของเก่าได้กี่บาทวันนั้น
โอ้ได้10,000 กว่าบาท
โอ้
มีแต่กระทะเลยจะได้เขา12 บาทไม่ได้ไปขายเนาะ เอาไปขายตอน10
อยู่ไหมเนี่ย
บาท
อันนี้ได้9 บาทเองตอนผมขายได้ 30,000 กว่า
เอาใส่แบตใส่แบต
นะตัวนั้น
แบต
9 บาท
จี
นี่หน่อยก็ไม่ได้
เออ
ไล่ใส่ไป
เตะกับสดับ
เออนู่นมาแล้ว
ลื่น
ช่างเอี่ยวเร่งมากเลยครับ นี่หน่อยก็ไม่ได้
ไล่ตลีลานนหน่วย เฮ้ยหายไปไหนที่พุทธ
หายแล้ว
โอ้ย ให้ตัดออก
สงสัยโจรขโมยน้ำมันไอ้นัทขโมยขายน้ำมันหรือเปล่า
เติมน้ำมันยาก
สงสัย
เพราะว่าถ้าเอาตรงนี้ออกนะมันจะดูสวยเลยนะ
โจ้นะเตะอีกแล้ว โอ
เตะอีกแล้ว
้
อะไร
นี่เหล็กนี่นะ
เตะเหล็กตัวเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบสองแล้วไหมเดินกลับไปกลับมา
อันตรายแล้วเหล็กเนี่ย
เดินมาก็เตะเดินกลับก็เตะอีก
ว่าอยู่ตรงมันงานตัวเตะเราอะ
เอาไปทิ้งไป
นี่นี่จุกเลยนี่ เออนี่ไว้ให้คนนี้นี่ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน
เอา
สตาร์ทก็ได้
สตาร์ทฟังเสียงดูสิ
แล้วจะพอรู้
ตัดดูตัดดู
ยาวอยู่
โอเคอยู่
มันไม่มีออกเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะออกท่อไหนอ่ะ
เยอะเกินเลย
เยอะเกินอ่ะ
ไหนออกทางนี้ออกยังไงเปิดหน่อยดิ
ท่อ 1 2 3 4 6
ได้อยู่ ไป เอา ต้องขมุดเดินไต่บานนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เขาเตรียมให้ มาเลยได้ดู
ได้ไหม
มา
เออถอยนิดนึง
เฮ้ย เจบอก
กุญแจเหรอ
เออเจบอกที่มาได้ยังมาโจแล้ว
เอาเรียบกันใจเลยแม่
โอ้
โอ้เกือบได้ของแถมแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ คาแคร์ เหมือนเดิมแหลมเหมือนเดิม